สวัสดีครับนักเรียนวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ เครื่องกลอย่างง่ายหรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าเครื่องผ่อนแรงนะครับนักเรียน เป็นอุปกรณ์ซึ่งใช้สำหรับในการช่วยเราในการทำงานนะครับทำให้เรานั้นสามารถใช้แรงได้น้อยลงทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งเครื่องกลอย่างง่ายหรือเครื่องผ่อนแรง มันจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องกลอย่างง่ายนะครับ ที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 6 ชนิด นั่นก็คือคานล้อและเพลา รอกพื้นเอียง ลิ่ม แล้วก็สกรูนะครับ ซึ่ง 6 อุปกรณ์เนี่ยมันจะใช้หลักการของเรื่องของงานแล้วก็พลังงานที่นักเรียนได้เรียนผ่านมานะครับ เราลองมาทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะครับ เรื่องของงานนะฮะนักเรียน นักเรียนลองดูคนยืนถือถังน้ำนะครับ คนถือถังน้ำมีงานไหมไม่มีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะออกแรงเนี่ย แต่เราไม่เกิดการเคลื่อนที่ใดๆเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้เกิดงานได้นะครับ อันที่สองคนท่องหนังสือนะครับ อ่านหนังสือ เปิดหนังสือนะครับ มีงานไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ใช้แรงนะครับ แล้วก็หนังสือก็ไม่เคลื่อนที่นะครับนักเรียน ถัดมานะครับ คนเข็นรถเดินซื้อของในห้าง มีงานไหมมีงานนะครับ เพราะว่าเราใช้แรงในการดันรถ และรถก็เคลื่อนที่ไปตามแนวแรงด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนักเรียนจำอันนี้ให้ดีนะ เพราะนี้ชอบออกสอบนะครับ คนเดินหิ้วกระเป๋านะครับ มีงานไหมมันใช้แรงในการดึงหิ้วกระเป๋าจริงนะครับ แต่ว่าระยะทางในการเคลื่อนที่เนี่ยมันตั้งฉากกับแนวแรงที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นงานนะครับนักเรียน อย่างง่ายนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการผ่อนแรงนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราต้องการยกของหนัก 10 กิโลเนี่ย เราอาจจะใช้แรงเพียง 1-2 กิโลยกก็ได้นะครับ ไม่เพียงแต่ผ่อนแรงเท่านั้น ในบางกรณีเนี่ยยังช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการยกน้ำขึ้นจากบ่อเนี่ย เราใช้รอกในการที่เราจะเปลี่ยนทิศทางในการที่เราจะดึงเชือกนะครับ แทนที่จะก้มลงไปดึงนะครับเราใช้รอกดึงในอีกแนวทางหนึ่งซึ่งจะง่ายกว่านะครับเครื่องกลอย่างง่ายเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยผ่อนแรงช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานนะครับ แต่เครื่องกลอย่างง่ายมันไม่ได้ทำงานให้น้อยลงนะครับ ยังคงทำงานเท่าเดิม เพียงแต่เราจะใช้แรงน้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องกลอย่างง่ายเนี่ยจึงเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการช่วยการทำงานและช่วยผ่อนแรง โดยอาศัยหลักการที่ว่างานที่ให้กับเครื่องกลนะครับ ก็จะเท่ากับงานที่ได้จากเครื่องกลนะครับ งานที่ให้กับเครื่องกลคืออะไร ก็คืองานที่เกิดจากแรงแล้วก็ระยะทางของเรานะครับ เท่ากับงานที่ได้จากเครื่องกลก็คือได้จากเวทแล้วก็ระยะทางของตัววัตถุนั่นเองนะครับ นั้นคำอีกคำหนึ่งที่นักเรียนต้องจำนะครับก็คือเรื่องของการได้เปรียบเชิงกล นะครับการได้เปรียบเชิงกลการได้เปรียบเชิงกลคืออัตราส่วนระหว่างแรงต้านนะครับ W กับแรงพยายาม E ครับผลที่ได้ก็จะบอกว่าไอ้เครื่องกลชนิดนี้มันได้ผ่อนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้า MA เท่ากับ1แปลว่ามันไม่ช่วยเลยนะครับคือหมายความว่างานที่ได้กับแรงที่ทำนั้นเท่ากัน ถ้า MA มากกว่า1ก็แปลว่าได้เปรียบเชิงกลหมายความว่างานที่เราได้ออกมาเนี่ยเราใช้แรงน้อยยกตัวอย่างเช่นของ10กิโลเราใช้แรงแค่1กิโลก็ยกได้แล้วเป็นต้นนะครับถ้า MA น้อยกว่า1ก็แสดงว่างานที่ได้นะครับมันน้อยกว่างานที่เราให้ไปยกตัวอย่างเช่นของหนัก10กิโลแต่เราต้องใช้แรงถึง20กิโลอย่างนี้แสดงว่าเราเสียเปรียบเชิงกลนะครับ ศัพท์อีกคำหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้จักก็คือประสิทธิภาพของเครื่องกลนะครับ นักเรียนนึกถึงรอกแล้วกันถ้าเราซื้อรอกขึ้นมาตัวหนึ่งใหม่ๆเลยนะครับถ้าเราดึงด้วยแรง100นิวตันเนี่ย แรงที่เราออกไปก็จะเท่ากับแรงที่เราดึงของทันทีก็คือ100นิวตันเหมือนกันนะครับนักเรียนแต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนเจอรอกที่มีสนิมนะครับนักเรียนนึกภาพตามครูนะครับสนิมเยอะๆถ้าเราดึงแรงดึงรอกด้วยแรง100เนี่ยแต่มันมีสนิมเพราะนั้นเราต้องใช้แรงบางส่วนในการที่จะเอาชนะแรงเสียดทานก็คือสนิม ก็กลายเป็นว่าเราออกแรง100แต่ว่าแรงที่เราถูกนำไปใช้จริงๆอาจจะเหลือสักครึ่งนึงคือ50เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในการทำงานจริงๆเนี่ยเครื่องจักรทุกตัวจะมีการ เขาเรียกว่าสูญเสียนะครับพลังงานบางส่วนไปซึ่งพลังงานที่สูญเสียไปนี้ก็สูญเสียไปจากแรงเสียดทานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของเครื่องกลก็เท่ากับงานที่เครื่องกลทำได้หารด้วยงานที่เราให้กับเครื่องกลนักเรียนครับ ยังไม่มีเครื่องกลชนิดใดที่ไม่มีแรงเสียดทานนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะ ทำงานอย่างไรก็ตามเนี่ยจะต้องสูญเสียแรงบางส่วนไปให้กับการเอาชนะแรงเสียดทานดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องกลจะไม่เกินร้อยนะครับนักเรียน ทีนี้เรามาดูประเภทของเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ ตัวที่หนึ่งที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับ ก็คือ พื้นเอียงนะครับพื้นเอียง ครับตัวที่2คาน นะครับตัวที่3รอกตัวที่4ล้อและเพลา ตัวที่5สกรูตัวที่6ลิ่มนะครับ ทั้งหมดนี้มันจะใช้หลักการของงานแล้วก็พลังงาน นะครับในการทำงาน มาดูตัวหนึ่งนะครับพื้นเอียงพื้นเอียงเนี่ยเป็นเครื่องกลที่มีลักษณะลาดเอียงนะครับช่วยในการยกของในแนวดิ่ง นะครับการทำงานของพื้นเอียงก็จะใช้หลักการของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับนักเรียนดูนะครับถ้าสมมุติว่า ของตัวเนี้ยหนัก10กิโลนะครับหนัก10กิโล นักเรียนต้องการยกของสูง2เมตรนะครับ นักเรียนจะต้องอุ้มมันแล้วก็ยกขึ้นไปตรงๆนะครับจากจุดที่1ไปจุดที่2จะหนักมากนะครับแต่ถ้านักเรียนเอาไม้กระดานพาดนะครับแล้วค่อยๆเดินตามทางลาดตามแนวนี้ มันจะง่ายกว่านะครับ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกนักเรียนนึกถึงตัวอย่างที่คุณครูเคยบอกไปนะครับ สมมุติว่าเราต้องเข็นนะครับ เข็น คุณตาคุณยายของเราเนี่ยไปดูพิพิธภัณฑ์ไปเที่ยว แล้วเจอขั้นบันได เราต้องยกคุณตาคุณยายเนี่ย ทีละขั้นทีละขั้นเพื่อข้ามบันได หรือเราพยายามหาทางลาด ซึ่งเราจะทำไมซึ่งเราจะเข็นได้ทำไมครับ ง่ายกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของพื้นเอียงเนี่ยมันก็คือหลักการที่ลากวัตถุไปบนพื้นเอียง นะครับระยะทางยาวๆเนี่ย แต่จะได้งานนะครับเท่ากับยกวัตถุนั้นในความสูงที่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งระยะทางในการเข็นเนี่ยยิ่งลาดเท่าไหร่นักเรียนดูรูปนี้ สีแดงนะครับ ยิ่งลาดเท่าไหร่มันก็จะยิ่งออกแรงน้อยลง นะครับ ดังนั้น พื้นเอียงจึงเป็นเครื่องกลที่ช่วยผ่อนแรงในการยกวัตถุนะครับ งานเท่ากันนะครับ แต่ว่าออกแรงน้อยกว่า นะ สูตรของพื้นเอียงนะครับก็คือ E คูณ L นะครับเท่ากับ W คูณ H นะครับ แต่ถ้าในห้องนะครับในห้องเรียนเนี่ย คุณครูจะเลือกใช้ F คูณ L ใหญ่ แล้ว W คูณ L อะไรครับ L เล็กจำไว้นะครับ เดี๋ยวเวลาคำนวณครูจะสอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องสูตรนะไม่เป็นไร ครับแต่ให้นักเรียนเห็นภาพว่า แรงเนี่ยนะครับจะไปกับระยะทางยาวๆ ส่วนน้ำหนักเนี่ย จะไปกับความสูงหรือระยะทางที่สั้นกว่านะครับ เดี๋ยวคำนวณคุณครูจะสอนในห้องนะครับ นี่คือรูปของพื้นเอียงนักเรียนเห็นไหมการที่เราใช้วิธีการเข็นผู้ป่วยนะครับ หรือว่าคนชราเนี่ยไปบนพื้นเอียง ซึ่งมันง่ายกว่าการที่เราจะยกรถเข็นขึ้นบันได นะครับ จะเห็นเลยว่าพื้นเอียงนั้นมีประโยชน์มาก นะครับทำให้เราผ่อนแรงในการทำงาน แล้วก็สะดวกในการทำงานมากขึ้น ตัวต่อไปคานนะครับ คานเนี่ยเราเห็นบ่อยนะครับ ไม้กระดกนั่นเองนะครับ และเรื่องของคานเนี่ยเราจะต้องใช้โมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ โมเมนต์จะเป็นจุดที่สำคัญมาก ดังนั้นเมื่อนักเรียนเห็นรูปของคานนะครับ หรืออุปกรณ์ใดๆที่มีลักษณะคล้ายคานเนี่ย จุดแรกที่นักเรียนต้องมองหามันก็คือจุดอะไรครับ จุดหมุนนั่นเองนะครับ จุดหมุน การเกิดโมเมนต์รอบจุดหมุนนะครับ จะเป็นจุดสำคัญในการที่เราจะคำนวณเรื่องของ คานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเห็นโจทย์เรื่องคานให้นักเรียนมองหาจุดหมุนก่อนนะครับ คานเนี่ยก็จะมีจุดสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ มี W นะครับก็คือแรงต้านหรือเวทนั่นเองนะครับ มีอะไรครับ แรงพยายาม E หรือ F ก็ได้นะครับ ในห้องครูจะใช้คำว่า F แล้วก็มีระยะทางจาก วัตถุถึงจุดหมุน แล้วระยะทางจาก แรงถึงอะไรครับ จุดหมุน นะครับ นั้นตัวอย่างที่ใช้เรื่องหลักการของคานมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนมีค้อนมีอะไรครับกรรไกรมีอะไรครับมีรถเข็น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคานจึงถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด3แบบใหญ่ๆนะครับ3แบบใหญ่ๆ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของจุดหมุนแล้วก็การวางตัวของแรงต้านและแรงนะครับนักเรียนยกตัวอย่างในรูปนี้นะครับ จุดหมุนอยู่ตรงกลาง แรงอยู่ทางซ้ายแรงต้านอยู่ทางขวานะครับ ตัวหนึ่งจุดหมุนอยู่ทางซ้าย ตามด้วยแรงต้านนะครับแล้วก็ตามด้วยแรงพยายาม หรือตัวสุดท้ายจุดหมุนอยู่ทางซ้ายมีแรงก่อน แล้วค่อยมีแรงต้านนะครับซึ่งการวางตำแหน่งที่แตกต่างกันเนี่ยเราก็จะจัดประเภทของคานแตกต่างกันด้วยนะครับ นั้นหลักการของคานที่สำคัญก็คือ งานที่เราออก ให้แก่คานด้านหนึ่งเนี่ยก็จะต้องเท่ากับงานที่เราได้จากคานอีกด้านหนึ่งเสมอ นะครับคีย์สำคัญนะครับนักเรียนที่คุณครูเคยบอกในห้องเรียนนะครับ W คูณ L เล็ก จะเท่ากับ F คูณ L ใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้น จุดสำคัญก็คือว่าถ้าเราออกแรง ในระยะที่ยาวมากๆเนี่ยเราจะออกแรงน้อยลง จะยิ่งช่วยผ่อนแรงนะครับ นักเรียนดูรูปนี้สังเกตนะครับ วัตถุจะถูกวางไว้ใกล้ๆกับจุดหมุน ส่วนแรงนั้น จะวางไว้ทำไมครับ ไกลจากจุดหมุนมากๆนะครับ นั้นอย่างที่คุณครูบอกไปคานแบ่งออกเป็น3ประเภท นักเรียนต้องจำนะครับ นี้คือแนวข้อสอบที่สำคัญนะครับ ต้องจำแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ให้ดี แบบที่1นะครับนักเรียนจุดหมุนอยู่ตรงกลางระหว่างแรงกับ ตัวแรงต้านนะครับ มันมีอะไรบ้าง มีกรรไกรชะแลง ยอยกปลานะครับ ตัวที่2จุดหมุนนะครับ แล้วก็มีแรงต้าน แล้วก็มีแรง ครับ ตัวนี้มีที่เปิดขวดนะครับ การเปิดปิดประตู รถเข็นดินนะครับ นักเรียน มีตัวกล้วยทับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่3นะครับ มีจุดหมุน มีแรงพยายามอยู่ก่อน แล้วค่อยมีแรงต้าน ตัวนี้ก็มีไม้กวาดปากกาตะเกียบ นะครับ นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ 3 อันนี้ออกข้อสอบนะครับ ให้จำว่าคานอันดับ1นั้นจุดหมุนอยู่ตรงกลาง มีชะแลงกรรไกร นะครับ คานอันดับ2มีจุดหมุน มีแรงต้าน แล้วก็มีแรงอยู่ตรงปลาย แล้วก็รถเข็นดินนะครับ ที่เปิดขวดนะครับ ที่ทับกระดาษ ที่ตัดกระดาษนะครับ อันดับ3ก็คือมีจุดหมุน มีแรง แล้วก็มีแรงต้านอยู่ตรงปลาย นี่เป็นพวกปากกาตะเกียบนะครับ นั้นสูตรการคำนวณนะครับ นักเรียนจำไว้นะครับ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์จะต้องหาจากอะไรครับ โมเมนต์หาจากแรงคูณอะไรครับคูณระยะทางนั่นเองนะครับ โมเมนต์ทวนจะเท่ากับโมเมนต์ตามเสมอนะครับ ซึ่งในการคำนวณนั้นครูให้แนะจำให้อย่างนี้นะครับ W คูณ L เล็ก เท่ากับ F คูณ โอ้ L ใหญ่ขอโทษทีใหญ่เกินไปแล้วเนี่ย นี่คือตัวอย่างการคำนวณนะครับ ในจุดนี้เดี๋ยวคุณครูติดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราดูด้วยกันทีหลังนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของคานนะครับ นักเรียนนี่จะสังเกตว่าการงัดของนะครับ การงัดของเนี่ยเราจะเอาแฉลงซึ่งแข็งแรงนะครับ วางบนแท่นไม้แสดงแทนจุดหมุนนะครับ จะสังเกตว่าระยะที่เราเอาไปเสียบวัตถุที่เราจะยกเนี่ยกับจุดหมุนจะค่อนข้างใกล้กันนะครับ ขณะที่แรงที่เราต้องการใช้นั้นจะจับมือจะจับห่างจากจุดหมุนมากๆนะครับ ยิ่งเราห่างเท่าไหร่นะครับนักเรียนเราก็จะยิ่งผ่อนแรงได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับและนี่คือการใช้ประโยชน์ของคานนะครับนักเรียน อีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือเรื่องของรอกนะครับรอกเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับ เป็นเหมือนล้อนะครับลักษณะเป็นล้อหมุน ซึ่งหมุนได้คล่องนะครับ มีวงล้อหลายเดียวหรืออันเดียวหรือหลายอันก็ได้นะครับ ซึ่งในวงล้อนั้นเราจะใส่เชือกเอาไว้นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกได้2ประเภท คือรอกเดี่ยวตายตัวแล้วก็รอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ เจ้ารอกเดี่ยวตายตัวเนี่ยมันจะถูกแขวนไว้กับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับในที่สูงๆ แล้วเราก็จะเอาเชือกร้อยที่รอกนะครับ จากนั้นใช้แรง E ในการดึงวัตถุ W นะครับ ซึ่งแรงที่เราใช้กับน้ำหนักที่เรายกนั้นก็จะเท่ากัน จริงอยู่มันอาจจะไม่ผ่อนแรง แต่ว่ามันจะช่วยในการทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับ อีกอันนึงคือรอกเดี่ยวแบบเคลื่อนที่ รอกชนิดนี้จะต่างกันตรงที่ว่ารอกมันเคลื่อนที่ได้นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับวัตถุ ดังนั้นเมื่อเวลาที่เราดึง วัตถุด้วยรอกชนิดนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราผ่อนแรงได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นรอกก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ รอกเดี่ยวตายตัวไม่ช่วยผ่อนแรงแต่ช่วยให้ทำงานสะดวก รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ช่วยผ่อนแรงนะครับ โดยแบ่ง น้ำหนักออกเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุนะครับ อันนี้คำนวณนะ เดี๋ยวติดไปก่อน นี่การใช้ประโยชน์รอกนะครับนักเรียน อันนี้คือรอกของเสาธงนั่นเองนะครับ เราจะชักธงชาติขึ้นต้องใช้รอกช่วยนะครับ อีกตัวถัดมานะครับก็คือล้อและเพลา ล้อและเพลาเนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะครับ เช่นพวกพวงมาลัยรถยนต์ไขควง หรือว่า อุปกรณ์ที่ใช้ตักน้ำนะครับ ซึ่งเจ้าล้อและเพลาเนี่ยจะช่วยผ่อนแรงนะครับนักเรียน ตรงนี้เพลาตรงนี้ล้อนะครับ ตรงนี้เพลาตรงนี้ล้อ ตรงนี้เพลาตรงนี้ล้อ จะเห็นได้ว่าล้อและเพลาเนี่ย นอกจากจะช่วยผ่อนแรงแล้วยังช่วยทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น นะครับนั้นล้อและเพลาเนี่ยสูตรนะครับ สูตรนักเรียนจำไว้นะครับจำสิ่งที่ครูสอนได้ไหม เรื่องของคาน W คูณอะไรนะ L เล็ก เท่ากับ F คูณ L ใหญ่ เรียนดูตรงนี้นะครับ L เนี่ยคือระยะทาง W คือ น้ำหนักหรืองานนะครับขอโทษน้ำหนักที่เราจะต้องยกนะครับ ในเคสนี้ก็จะเป็น W นะครับคูณ ระยะทางมี 2 ตัวครับ มี R เล็กกับ R อะไร R ใหญ่ดังนั้นนักเรียนเดาซิ W คูณอะไร R อะไรครับ R เล็ก เท่ากับ F คูณ R อะไรครับ R ใหญ่ ครับนักเรียน จะได้จำได้นะครับ เดี๋ยวหลักการคำนวณครูจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือหลักการคำนวณนะครับที่ครูบอกไป E คูณ R ใหญ่ W คูณ R เล็กนะครับ W คูณ R เล็กนะครับ เดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวมาสอนนะครับ ทีนี้การนำไปใช้ประโยชน์จะเห็นได้ว่าล้อและเพลานั้นนักเรียนเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวมากนะครับลูกบิดประตูไขควงนะครับจักรยานเห็นไหมจักรยาน นะตัวที่เราถีบนี่ก็เป็นล้อนะครับส่วนแกนข้างในก็เป็นเพลา นะครับนักเรียน ต่อไปสกรูนะครับสกรูเป็นเครื่องกลที่มีลักษณะเป็นกระบอกตันนะครับมีเกลียวทำงานคล้ายๆพื้นเอียงแต่ว่ามันเหมือนกับพื้นเอียงติดกันหลายๆอันนะครับสกรูนั้นเจอบ่อยนะครับน็อตสกรูตะปูเกลียวพวกนี้ใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับนักเรียนจะสังเกตว่านักเรียนเวลาหมุนยก เวลาที่เรายกรถเราใช้แม่แรงสไตล์แบบสกรูนะครับเราต้องเหวี่ยงมือนะครับกว้างๆแต่ยกด้วยความสูงเพียงนิดเดียว นะครับ จุดสำคัญของมันก็คือว่าสกรูเนี่ยหมุน1รอบครับได้ระยะทาง2 พาย r แต่วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง1พิษ1พิษก็คือ1ช่วงความสูงของเกลียวนั่นเองนะครับ ถ้าอยากจะให้วัตถุสูงขึ้น h เราต้องหมุน1รอบก็คือ2 พาย r ใหญ่นะครับ2 พาย r ใหญ่ ครับนี่คือหลักการการทำงานของสกรูนะครับ เพราะนั้นหลักการทำงานของสกรูก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเคลื่อนที่ในระยะทางเท่าไหร่นะครับอย่างกรณีนี้แรงก็จะเคลื่อนที่ระยะทางเท่ากับ1รอบวง2 พาย r นะครับก็จะกลายเป็น e คูณ2 พาย r เท่ากับ w คูณอะไรครับ h ก็คือความสูงของ เกลียวนั่นเอง นะเดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวครูสอนให้นะครับ นี่การนำไปใช้ประโยชน์โอ้โหสภาพแย่จังเลยนะครับนี่ปากกาจากชิ้นงานนะครับอันนี้ตัวไข่น้ำแข็งใสนะครับ ต่อไปลิ่มนะครับ อุปกรณ์คล้ายๆพื้นเอียงนะครับ มันจะทำการด้านหนึ่งเป็นสันด้านหนึ่งเป็นปลายแหลมนะครับ ตอกลงไปนะครับ เพื่อให้วัตถุแยกออกจากกัน จะทำให้เราใช้แรงได้ง่ายขึ้นนะครับนักเรียนนี่จะสังเกตนะครับ จะมีส่วนที่เป็นแรงนะครับ กับส่วนที่เป็นแรงต้านนะครับ อันนี้คือแรงที่เราออกไปนะครับ อันนี้คือแรงต้านนะครับ ส่วนระยะก็จะมี 2 ตัวมีอะไรครับ h กับ L ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดตอนนี้นักเรียนดูถ้าเป็นสูตรของครูนี่คือ L อะไรครับ L เล็ก ตัวนี้ L อะไร L ใหญ่นะครับ L ใหญ่ อันนั้นอย่างที่ครูบอกไปนะครับ สูตรบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงกัน ให้นักเรียนดูจากรูปก็จะเดาได้นะครับว่าวัตถุนั้นเนี่ยในขอโทษในหลักการของเครื่องกลอย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้หลักการเดียวกับที่ครูสอนได้ยังไงนะครับ W คูณอะไรนะ L เล็ก เท่ากับ F คูณอะไรนะครับ L ใหญ่นะครับ นั้นจากสมการนี้เราก็จะพูดได้ว่า E คูณ H นะครับ เท่ากับ W คูณ L ถ้าเป็นครูดูก็คือ F คูณ L ใหญ่นะครับ เท่ากับ W นะครับ คูณ L เล็กครับ ก็เดี๋ยวคำนวณจะสอนให้นะครับในห้อง อันนี้คือการใช้ประโยชน์ของลิ่มก็เป็นมีดนะครับ เป็นขวานนั่นเองครับ อันนี้ก็สรุปภาพรวมของเครื่องกลอย่างง่ายนะครับนักเรียน คลิปนี้ก็ให้นักเรียนลองดูนะครับว่าเครื่องกลอย่างง่ายนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับไฮไลท์สำคัญที่นักเรียนต้องจำนะครับนักเรียนก็คือเรื่องของคานนั่นเองนะครับ คานมีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ ไปดูตรงนั้นให้ดี โอเคครับ